สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆขอมานะคะ เป็นแขนตุ๊กตา ก็จะเป็นอยู่ในแนวนี้นะคะ ตอนนี้ขอมาแขนเดียว ก็ทำไปเลยนะคะ 3 แขน เพราะว่าแขนก็จะเป็นเบสิกของแขนนะคะ อันนี้คือพองล่างนะคะ แล้วก็จะเป็นแขนฟิลิปปินส์ พองบนนะคะ ก็จะทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ ก็ ทำกันเลยนะคะ ก็ต้นแขน ไซส์ L อยู่ที่ 30 เซนค่ะ บวกหลวม 8 เซนนะคะ ก็เป็น 38 หาร 4 ก็ได้ 9 ครึ่งนะคะ วัดมาเลยค่ะ 9 ครึ่ง วัดเข้ามาเลยนะคะ 9 ครึ่ง ก็ตีลงมาเลยค่ะ จากจุดนี้ก็ลงมา 9 ครึ่งค่ะ ก็ตีเส้นเลยค่ะ จากหัวแขนขึ้น 3 เซนครึ่งนะคะ ชิ้นหน้า แบ่งครึ่งเลยค่ะ ท้องแขนเซนครึ่งค่ะ ชิ้นหลังเซนครึ่งนะคะ ได้แล้วตีเลยค่ะ ก็แบ่ง 3 ส่วนนะคะ จะใช้วัดหรือจะกะด้วยสายตาก็ได้ค่ะ 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ก็ด้านหน้านี่เซนครึ่งนะคะ ด้านหน้านี่เซนครึ่งค่ะ ด้านหลังในส่วนนี้ 1 เซนนะคะ ด้านหลังในส่วนนี้เซนครึ่งค่ะ ก็ได้แล้ววนหัวแขนกันเลยค่ะ ก็ไซส์ L แม่แบบเสื้อก็อยู่ที่ EP 102 นะคะ ก็เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้นะคะ อันนี้ได้แล้ว แขนเราจะทำอยู่ 10 นิ้วนะคะ จากหัวแขนก็วัดลงมาเลยค่ะ 10 นิ้ว เรา พับในส่วนนี้นะคะ กิ้งตรงนี้ออกมาค่ะ ได้แล้วเราพับเส้นกลางเลยนะคะ อันนี้จุดที่เรากิ้งออกมา ปลายแขนถ้าเพื่อนๆวัดรอบก็คือบวก5หาร2นะคะ อันนี้ไซส์ L เราจะทำอยู่ประมาณ 17 เซน ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะก๊อปอีก2แขนออกมาเลยนะคะ เราก๊อป2แขนออกมาเลยนะคะ อันนี้เราทบกระดาษเลยค่ะ กิ้งชิ้นหน้าออกค่ะ ชิ้นหลังเราตัดเลยนะคะ เราขีดเส้นกลางไว้ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหน้า ขีดเส้นกลางไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราทำแขน พองล่างพองบนกันก่อนนะคะ อันนี้เราทบกระดาษมาเลยนะคะ ทบกระดาษ วัดเข้ามา4เซนค่ะ4เซนค่ะ ตัดเส้นนี้เลยค่ะ3เซนค่ะ3เซนค่ะ อันนี้เป็นแบบ พองแบบใส่ทั่วไปนะคะไม่พองมากจนแบบ ถ้าจะพองมากก็แยกมากกว่านี้นะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้จากตรงเนี้ย เราจะลง3เซนนะคะ เพื่อให้เขาถ่วงๆถ้าแฟชั่นช่วงนี้คือเขานิยมแบบพองเยอะก็จะแยกเยอะกว่านี้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะถ่วงมากกว่านี้ค่ะ ก็ประมาณ5เซน7เซนแล้วแต่เลย แต่นี่คือเราทำแขนแบบใส่ทั่วไปนะคะ แขนพองล่างพองบน อันนี้3เซนนะคะ ด้านข้างเนี่ย เราตีตรง หรือว่าจะตีบานออกไปครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ แต่ไม่ให้เขาแบบ เฉียงเข้ามานะคะ อันนี้เราตีออกไป ประมาณครึ่งนิ้ว เราก็โค้งเลยค่ะ ส่วนด้านบน เราก็ขึ้น จากจุดนี้นะคะ3เซนค่ะ3เซนนี่กำลังสวยนะคะ ก็จากมุมนี้นะคะ จากมุมนี้เรา เป็นมุมไว้ เราใช้ไม้โค้ง อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหน้า เราก็วางเลยค่ะ ตรงนี้เราต้องการให้เขาแบบปาดๆนะคะ ไม่ต้องการให้เขาแบบทิ่มแหลมไปเลย คือให้เขาจะได้ออกกลมๆค่ะ เสร็จแล้วก็ชิ้นหน้านะคะ ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ นี้เราตัดชิ้นหน้านะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แขนตุ๊กตา หรือแขนพองล่างพองบนนะคะ อันนี้ก็คือด้านหน้า อันนี้ก็คือด้านหลัง เส้นกลางก็จะเป็นเส้นนี้นะคะเวลาวางแนวผ้า ตรงนี้เราแยกกันอยู่ที่4 เซน 4 เซน 3 เซน 3 เซน แล้วเราก็ วัด ให้เขากระแทกประมาณ3 เซนนะคะ ด้านบนก็3 เซนนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะที่เพื่อนๆขอมา แขนตุ๊กตาหรือแขนพองล่างพองบนนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลืออีก2แขน ก็จะเป็นแขนพองล่างนะคะ ก็เราก็แยกเลยค่ะ แล้ว อันนี้คือใช้ทั่วไปเลยนะคะคือตัดใส่ได้ทั่วไปเลยค่ะไม่พองเยอะนะคะ ก็วัดเข้ามา8 เซนค่ะ ก็แบ่ง4 เซนนะคะเป็นเส้นกลาง ก็คืออันนี้4 เซนอันนี้4 เซนเป็น8 เซนค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้เป็นแขนพองล่างนะคะ ก็ข้างบนจะไม่มี ขอบถ้าเป็นขอบเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ 4-5 เซนนะคะถ้าจะกุ้นก็กุ้นได้เลยนะคะ ในจุดนี้เรา3 เซนค่ะ จุดนี้3 เซนค่ะ เราก็จะทำ ถ่วงประมาณ3 เซนนะคะไม่เยอะ ก็ประมาณนี้ ปลายเราจะตี เขาเป็นแขนพองนะคะเราจะตีให้เขาออกมาสักครึ่งนิ้ว ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้4เซน4เซน3เซน3เซนแล้วก็เผื่อกระแทก3เซนนะคะ ก็ แต่นี้จะเป็นแขน ฟิลิปปินส์นะคะหรือว่าพองบน อันนี้เราแยกด้วยนะคะ แขนที่มีรูดข้างบนนะคะเวลา ตัวเสื้อนะคะ เราก็ วัดขึ้นนะคะจากจุดไหล่ เซนหนึ่งหรือว่าเซนครึ่ง ก็ดูเอานะคะ นี่เราตีเส้นกลางค่ะ เราจะใช้แยกอยู่3เซนนะคะ3เซน3เซน3เซนก็6เซนค่ะ ตรงข้างนี่ก็ประมาณ2เซนนะคะ ตรงข้างนี้ประมาณ2เซนนะคะ3เซน ก็ อันนี้เราตีฉากมาก่อนนะคะ เราจะยกหัวแขนอยู่ที่3เซนนะคะ3เซนเนี่ยกำลังสวยนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ เราก็ให้เขาเป็นเส้นตรงสัก จากนี้เข้ามาประมาณ3เซนนะคะ ให้เขาเป็นเส้นตรงนะคะ เราก็โค้งเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ปลายแขนเราจะสอบหน่อยนะคะ ประมาณ17เซน ก็ได้แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแขนฟิลิปปินส์นะคะ หรือว่าพองบน ก็ตรงตัวเสื้อเราต้องขึ้นนะคะ เซนหนึ่งหรือว่าเซนครึ่ง อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆขอมาแขนตุ๊กตา ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะรูดหัวแขนนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ